ชนแก้ว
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 โธ่ทำไมทำคิ้วขมวดล่ะ Yingxing เจ้า Yun เจ้าก็ยิ้มหน่อยสิ
อย่าฝืนใจพวกเขาเลย Baiheng พวกเขากำลังเสียใจที่แพ้ให้กับ Jingliu อยู่นะ
อยากลองอีกทางไหม ข้าพร้อมเสมอนะ
เจ้าคิดจะหนีไปอีกนานแค่ไหน
ฉันต้องไปแล้ว
ไปเลย แม้จะไปถึงสุดขอบทะเลดาว ก็ไม่มีที่ให้เจ้าหนีหรอก ผู้ที่ได้รับการสืบทอดมังกรผู้ทรงเกียรตินั้นเป็นนิก และจะกล้าแก่ง ดุจทะเลโบราณ
นั่นน่ะเป็นอดีตของนายเนี่ย
ผิดแล้วเจ้าคือข้าที่กลับมาเกิดใหม่ เป็นเพียงภาพสะท้อน บาปในชาติที่ผ่านมาจะต้องชดใช้ในชาตินี้
ฉันน่ะไม่ใช่นาย
ผู้ใดที่ฝ่าฝืนความเชื่อของเราและทำลายการสืบทอด ผู้นั้นจะต้องชดใช้ด้วยความตายเพียงเท่านั้น สำหรับนักโทษ ผู้ที่ไร้จิตสำนึก ไม่สมควรได้รับความเมตตา เจ้า ไม่มีที่ให้หนีแล้ว
Dan Feng ก่อภัยสร้างบาปที่มิอาจให้อภัย แต่ด้วยคุณงามความดีเก่าจึงปรับโทษเป็นการกำเนิดใหม่ และเนรเทศชั่วนิรันดร์
ทำไมเจ้าถึงเลือกเส้นทางนี้ด้วย
ส่งมอบเคล็ดวิชามังกรกลายร่างมาซะเรามังกรอาวุโสจะไว้ชีวิตเจ้า
ท่าน Dan Feng ทำไมท่านต้องทำแบบนั้นด้วย
ทั้งหมดก็เป็นเพราะนาย
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นายคือสมาชิกของขบวนรถไฟแล้วนะ
Dan Heng ฝากที่เหลือด้วยนะ
โปรดระวังการวาร์ปจะเรากันแล้ว
ถูกแล้ว นายน่ะคืออดีตของฉัน แต่ว่านาย จะไม่ได้ตามฉันไปสู่อนาคตแน่ ฉันจะบุกเบิกเส้นทาง ของตัวเอง
เปล่าประโยชน์
ยา
เช่นนั้นก็ เจ้าก็ไปซะ แล้วอย่าได้หันกลับมาอีก
นี่ Dan Heng เลิกฝันกลางวันได้แล้ว อะยิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อย เอาอีกเอาอีกชีส <laughs>
เออ
หืม ฮะ
เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม
อืม ฉันแค่นึกถึงอดีตนิดหน่อยเนี่ย
เอ๊ะเกี่ยวกับอะไรเหรอ โถบอกฉันหน่อยสิ
เออ เออ
<laughs> ปล่อยเข้าไปเถอะน่ามาร์ท